หกดาว
หรือเท่าไหร่หก
ถ้าหกดาวต้องมาสองแพ็คแล้วไง
ใช่มาสองแพ็คแล้วแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่มันจะ
ใช่แล้วก็มี Awake Awake ไงถ้าเออ
เอาวิกสอง
Awake สามมั้ง
วิกสอง
Awake สองหรือสามนี่แหละเออ
สักอันหนึ่ง
Awake สอง Awake สามแล้วกูจะไปเปิดจากไหนมาเจอเนี่ย
ก็ซื้อแพ็คอะไรแพ็คห้าหกดาวแล้วก็มาอัพมันก็จะได้ Awake สองมันจะขึ้นมาอีกแพ็คหนึ่ง
ล่าคือใครอ่ะ
ก็คือทั้งหมดมันจะมาสามแพ็ค
อาย่า
ไม่เนี่ยแคร์
อืม
คือมี่เหรอ
แคร์อัพหกดาวแล้วไงแล้วมันแคร์รู้สึกว่า
มีมี
อ๋อเวลาหายไปแล้วใช่ไหม
มันจะ ห้าดาวหนึ่งครั้งหกดาวอีกหนึ่งครั้งนี่ไง
อ่าฮะ
คือเปิดมาได้อันเดียวอะว่าง่าย
นี่เหมือนกัน
เอล่าเอล่า
อ๋อแล้วแต่แต่ไม่ได้ซื้อแพ็คใช่ไหม
ๆซื้อแค่ซื้อไปสองอันเลยไง
อ้าวแล้วตอนที่อัพอัพ Awake ขึ้นมามันไม่มีแพ็คขึ้นเหรอ
ก็ก็คือแค่อัพดาวห้าดาวใช่ปะมันอะมันก็ขึ้นแพ็คมาก็เติมเติมมา
ใช่ ใช่
Awake ใช่ปะ
อ่ะ Awake Awake ก็ต้องขึ้นแพ็คอีก
ไม่ขึ้นแล้วดิ
อ้าวทั้งหมดมันต้องขึ้นสามรอบก็คืออัพห้าดาวขึ้นหนึ่งรอบขึ้นหกดาวขึ้นหนึ่งรอบแล้วก็
Awake สอง Awake สอง
Awake สองขึ้นหนึ่งรอบต้องขึ้นทั้งหมดสามแพ็คอ่ะ
เอาวิกสองขึ้นอีกรอบนึงเอาวิกสอง
อืม
Awake สอง ขึ้นรอบหนึ่ง ห้าดาวขึ้นรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ ขึ้นแค่สองรอบ
ใช่ หกดาวด้วย
เนี่ยตอนเนี้ยของแคร์เป็นปืนเป็นปืนสอง
หกดาว
Awake
อ่ะจบแล้ว
สอง Awake เอาหายไปไหนแพ็คหนึ่งอ่ะ
ก็ถูกแล้ว สอง Awake ก็คือ สาม อันนะทั้งหมดอะ
ใช่ทั้งหมดละสามอัน
ก็สามอันอันต้นมันมาจากกาชาไม่เกี่ยวสิ
เออใช่อันแรกมันมาจากกาชา
ขาดอันหนึ่งแหละ
หรือว่าไอ้เฮียนั่นมันไม่ได้เติมวะไอ้คนที่ขายแคร์ครั้งแรกอะ
มันไม่ได้เติม
เออน่าจะไม่ได้เติมน่าจะเวลาหมดไปปะ
ไม่ไม่คือตอนที่แคร์ซื้อมันอ่ะมันบอกพอมันอัพห้าดาวใช่ปะแล้วแพ็คมันขึ้นแล้วมันก็ขาย แคร์ก็ไปซื้อมาใช่แคร์ก็ไปซื้อมาปุ๊บแล้วแคร์ก็เติมเติมสองพันเก้านะแล้วแคร์ก็มา
อ๋อแตก เรียบร้อย
Awake หนึ่งใช่ปะ
นะ
เสร็จแล้วเมื่อวานแคร์อัพขึ้นเป็นหกดาวมันขึ้นแพ็คมาแคร์ก็ไปเติมอีกปุ๊บ ขึ้นเป็น Awake สองนี่ไง
แต่แพ็คไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นไงเมื่อวานเนี่ย
ไม่ตอน Awake สองแล้วแพ็คก็ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นแล้ว
อ้าวหรือว่าต้อง Awake สามจำไม่ได้ว่ะเท่าไหร่วะเบนมันต้องสองก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอสองก็ต้องขึ้นแล้วป่ะ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ทำ
สองนี่
ไม่แค่ว่าน่าจะเป็น Awake สามนะเพราะว่า Awake สามอ่ะไอ้ปลดพลังงานที่สองอ่ะมันจะขึ้น
เออใช่ผมจำไม่ได้ว่ะแต่แต่ห้าหกดาวจำได้แต่ Awake เท่าไหร่จำไม่ได้
แสดงว่ามันต้องอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วอีกครั้งหนึ่งกูจะไปหาจากไหนเนี่ย
ลุ้มกับไม่ลุ้มมันต่างกันไหม
กาชา
คือกาชาแบบ
ต้อง
ไร้หนทางมากอะไรนะ
อ๋อ ไอ้ ไอ้นั่นมันเป็น Emergent เปล่าวะ ที่ Awake สอง ขึ้นน่ะ แต่อาวุธมันเท่าไรวะ อาวุธมันใช่เหมือนกันเปล่า
ถ้าหมดก็น่าจะขึ้นเท่า
ก็
Imagine นะ
เอ้ยอยู่เอาบิด เอ็มมันเตือนแล้ว
มันมีคนทับแล้ว มันหมด สอง มันหมดกี่โมงอะ สามทุ่ม หรือหมด สองทุ่ม
สามทุ่มสามทุ่ม
เออ
ของ ของเปิดเดี๋ยวประมูลที่เนี่ยไฟก็ได้ไฟน่าจะดูแบบไม่เดือด น่าจะไหว
ว่าเดี๋ยวตอนหลัง ถังท้ายสุดมันก็มาลงอยู่ดีอะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูท้ายๆไงประมูลไฟ
ทุกคนแม่งก็มาลงท้ายหมดอะ
ไฟนะ
จริง ๆ แบบยอมเสียแพงไปเลยว่ะ เอาแบบบ้านที่ตีไหวอะ รีบลงไปบ้าน
แพงไปก็
รีบลงให้ปิดก่อนอะ
เฮ้ย
เอาจริงๆนะ
อีข้าวมันอ่อนปะเนี่ย
เฮ้ย
ดูดิ
ไอเอ็มมันเล่นอันนี้ได้นะเนี่ยเตะลูกบอล
ข้าวมันยังไม่ออนว่ะ
ตั้งลูกไกลๆแล้วแบบใครยิงเข้าไม่เข้า
ลีนัทก็ไม่ออน
เนี่ยจริงๆไอ้บ้านบ้านมืดเนี่ยได้ปะวะสู้ไม่ได้อยู่ดีปะวะ
ใช่ มันมือมันแพง
แพงว่านี่แหละหกหมื่นแหละจริงๆราคาปิดอ่ะสี่ห้าหกหมื่นนี่แหละเอาจริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวพอแบบมันจะหมดคนมันก็โถมทุกคนอยากได้บ้านหมดแหละ
โถมหาโถม
แต่แคนแคนแบบแคนแคนเด็กมันต้องแบบเออต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยไง
วันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเอ็ม
วันนี้ทำเหมือนรอบที่แล้ว
วันนี้การบ้าน
กูไม่ได้ลงว่า
ของกีรองก็หนึ่งสองสบายใช่ป่ะสามสามสบายป่ะเปิดหรือว่าต้องลาก
สองไม่ได้สองยังไม่ผ่านเลยคราวที่แล้วอะ
รอบนี้คนเยอะกว่าเดิมน่าจะได้นะถ้าคนมาเยอะถ้าไม่ได้ก็ลากเหมือนเดิม
ใช่รอบนี้รอบนี้ได้คนแรงๆมาเพิ่มหลายคน
มีออนไลน์ด้วยนี่ตอนเนี้ย
หลักๆก็คือถ้าไม่ไหวก็คือลากอ่ะแล้วก็คุมซ้ายขวา
มันมันแพ้ที่บอสแต่คราวที่แล้วอะ
ไม่รอบ
สร้างไอ้เปิดเปิดไปสร้างเนี่ยระเบิดอ่ะพอบอสเกิดอ่ะให้
อ๋อสามสามคราวที่แล้วแพ้ที่สามเออไม่ใช่สองแพ้ที่สามแพ้เว็บแรกเลยนะ
ระเบิด เปิด เปิดเปิดไปสร้างระเบิดไว้เราก็เอาระเบิดใส่ไว้ในใส่ไว้ในเนี่ย
มันแพ้เว็บแรกเลยอะ
ในสิ่งก่อสร้างอะ
จะไหวเหรอวะสามอะ
นี่ไง
ไม่เอาระเบิดใส่ในสิ่งก่อสร้างพอใส่เสร็จปุ๊บ
ระเบิดมันใช้ครั้งเดียวปะ
เกิดอ่ะไม่ได้หลายครั้งมันจะสร้างเรื่อย
มันใช้ อ๋อต้องสร้างเรื่อยๆต้องไปยืนต้องไปยืนรอที่บ้านสร้างอะนะแล้วกดเรื่อยๆตอน
ๆไม่ไม่เราอะหนึ่งหนึ่งรอบเราสร้างหนึ่งครั้งแต่ว่าหมายถึงว่าระเบิดลูกระเบิดอะมันจะเกิดเรื่อย
อ๋องั้นก็ก่อนก่อนก่อนเปิดเว็บสามก็เอ้ยก่อนเปิด
ๆพอ
tier สามก็ไปสร้างก่อน
ใช่พอว่าเกิดก็ค่อยให้คนไปหยิบแล้วก็มาพาที่บอก
อืมอืมวันนี้ธาตุอะไรวะสองทุ่มใช่ไหมทำไมแคนมันว่างจังวะสองที่
กูอยู่ที่ใครเนี่ยเอก
ทำไม่ได้หรอทำอ่ะทำอยู่ที่เล็กไง
ถามไม่ต้องมีตี้ก็ได้มั้งเดี๋ยวเล่นตัวจบอยู่ดี
อยู่ที่เล็ก
เอ้ยจกเปิด auto ก็ได้สบาย
เขาพอดีครับคิวหนึ่งเขาลงกันชั้นสี่ชั้นห้าไงมันไม่ได้แบบอ่อนดอยเหมือนคิวสองนะเข้าใจปะเออ
ผมว่าเปิด auto ก็ได้แล้ว
อ้าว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 
จกอะ ถ้าไม่ไหวก็ไปเติมเพิ่ม
เดี๋ยวมีเงินวอ
เดินวอดิเดินวอเลย
เดี๋ยวรอดู
เบนมิดเบนมิดของเขาออนแล้วอ่ะเซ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 ออนแล้ว
รอดู
ฮะใครนะ
เซเซเซเขาออนแล้วอ่ะ
กูกูชวนไปสิบกูชวนไปสิบรอบแล้ว
พี่สองอ่ะ
แต่ว่าตี้ผมมันมีใครบ้างเอ่ย
กูชวนจนไม่ชวนกูชวนกูชวนจนไม่ชวนละ
เออกูจนทำไม่ชวนแล้วตีกูเนี่ยไม่มากันเลยอีเวนพี่มด
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนอยู่มาปะ
คุณติวตรงพลังกูอยู่ไหนเนี่ยคุณติวเนี่ย
ของผมมันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ
ติวติวทำพลังกูยัง เอ ไอ อยู่เลยเนี่ย
กูแท็กให้นี่ กูมีบอทกูแท็กเล็กอีกรอบก็ได้กูแท็กถึงสิบ
มีบอทเลยเหรอวะบอทส่วนตัว
กระจงใครคือจกกระจงทรงพลัง
กระจง
ออนบอยไอ้บอยไอออน เป็นชื่อ
รอบนี้สูสีอยู่เนี่ย
กูผมจง
อีกคนนึงก็ตั้งอันนี้ดิสบงสบงทรงพลัง
ระบงตรงพลัง
โอ้
สองทุ่มเหรอ
แอปนั่นนี่ดิแค่ก็นั่งกระจอกดิ
พอพอถอดสบงแล้วทรงพลังเลยสัตว์
กระจอกทรงพลัง
ไม่ได้มันไม่มัน
แล้วคือ ZooGo คืออะไรอ่ะเปลี่ยนชื่อแล้วแบบเป็น ZooGo นี่คือไม่ไหวนะ
เออไม่ไหวจริงว่ะ
อืมเขาเปลี่ยนเป็นทรงพลังมาเปลี่ยนเป็น ZooGo ดูเอล่าเห็นไหมเนี่ยอีกนี้จะเป็นอีล่าแล้วเนี่ยมีเนี่ย
อีล่า
ดูดูมี่ทรงพลังด้วย
นี่ดูท่าด้วยท่าทรงพลังวะล่ะ นี่ท่ามีอย่างโหด เท่เท่จริง น้องเตี้ยน้องเตี้ย นี่เราธีมสีชมพูอันนี้น่ะ
ไหนไปเดียตัว ธนูเหรอ
แต่ไอตัว พี่ตูนไม่น่าออนว่ะแต่ทรง
เขาบอกเขาไม่ออนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เรื่อง
ตั้งแต่ตอนบ่ายอะ
เรื่องของเขา บอกอยากให้ออนได้จ่ายตังค์มา
เอื้อแตกไป
วันนี้ติววันนี้ติวลา
โอ้โหเฮียตายเกลื่อนเลย
เอาเอาคนมาเสียบแทนเลย เอาธนูเอาธนูไหม
ตีผมไปไหมอ่ะ
เฮ้ยผมต้องตั้งตีก่อนใช่ป่าวะ
อะไรของเนี่ย มาบอกอะไรตอนนี้
ใส่ยศให้ให้ให้โอ๊ตหน่อยครับ ในห้อง welcome
เลือกยศเองได้เลยนะ ในห้องโลอะมันมีให้เลือกอะ
ยังไงวะ
กดที่อีโมจิได้เลย
ใส่ให้แล้วใส่ให้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
อีกกี่นาทีนี่
นี่ที่ไปขึ้นไปข้างบนทำไมวะ
เหี้ยเออ
เข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวมา
ปะพี่ขวัญอยู่กับพี่เบนซ์
เอ็มไม่สัมภาษณ์ก่อนเหรอวะเอ็ม
ต้องตีเลยนะครับสัมภาษณ์อะไรวะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เขาดิ
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
ถ้าเป็นผู้ชายไม่ต้องสัมภาษณ์หรอก
เออ
ใช่เหรอวะเนี่ย
เลือกปฏิบัตินี่หว่า
ใครเปลี่ยนชื่อเป็นกบของพลัง
ใครใครคือหำทรงพลังเหรอ
โอ้ย
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้หาหำไม่เจอจะชวนตี้ให้
อ่ะหาไม่เจอ
อืม
ไม่